อันนี้เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ ดูวันแรกก็อาจจะไม่มีอะไรครับ แต่ก็ดูรถไปเรื่อยๆครับ ก็จะพบว่าอะไรครับเนี่ย โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้โห แต่ละอย่าง อ่ะผมว่าเริ่มจากคันนี้ก่อนเลยดีกว่า คันนี้มันเป็น เหมือนรถทหารเหมือนกันนะ คือล้อใหญ่นี่มีสิบสิบน็อตเนาะ ก็อย่างที่ โอ้โห แล้วเป็นแบบรถกระบะทรงใหญ่มากเลย อันนี้แบบ พี่ลากอะไรอ่ะ <laughs> พี่ลากอะไรอ่ะทำไมมันใหญ่ขนาดนั้น อันนี้เป็นวีโก้ ชัวร์ วีโก้ตัวบ้านนะครับ เป็น Big Boy Toy นี่คันนี้เบนซ์ยูนิม็อก พันสาม คันนี้ก็ล้อใหญ่เหมือนกัน ทรงแบบ รถใช้งานใน อะไรดีอะ เขาเรียกอะไรเหมืองเหมืองเออ ส่วนนี้เป็นซูซูกิครับผม ซูซูกิอันนี้วางคานมาแล้วด้วยใส่ล้อมัดนะฮะ ยางเนี่ย น่าจะขอบสิบหกนะ แต่ล้อสวยมากเลยอะ ดูดิ อีกคันหนึ่งคันนี้เป็นอะไรนะ นี่เป็นอารมณ์รถทหารนะครับใส่ทรงหน้าเหมือนจี๊ปเลย ใส่ล้อแม็กซิสโอ้โหยางมัดยางโคตรใหม่เลยอะ ดูข้างหน้าครับผม เป็นตัวแข่งแล้วนี่ชาร์จแบตอยู่ ต้องบอกว่ารถจอดเนี่ย ที่จอดนานๆ แบตมันก็จะมีปัญหา โอ้ยสวยจัดเลยอะคันเนี้ย น่าจะมียกสักแบบประมาณ ล้อนี่ไซส์อะไรดีสามเจ็ดแล้วกัน ล้อแท้ด้วยนะครับ W Work แท้นะฮะ <laughs> โอ้ย ออฟโรด โหดจัดแล้วดูข้างล่างครับ แขนอาร์มโคตรสุด ทำเป็น coilover ช็อคไปแล้วนะครับ เพราะว่าดูจากด้านข้างเห็นไหมเราจะเห็นสปริง โอ้โหดูด้านหลังคันนี้ดิ ต้องเป็นรถช่วยเหลือสักอย่างอ่ะยางคอนติเนนทัล มีทะเบียนนะครับเล่นไป รถอะไรครับเนี่ย โอ้โห นี่ก็รถบ้านมอเตอร์โฮมที่เราเห็นเมื่อกี้ดูทะเบียน สุดจัด นี่ดีกว่า ที่ขนอะไรอ่ะคันนี้ ทำสีมาใหม่แล้วด้วย สวยมาก คอลเลคชัน รถด้านหน้าของสวนนงนุชนะครับ มาดูสายยางกันเล่นๆดีกว่า สามเก้าห้าแปดสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ก็คือง่ายยางมันเกือบสี่ร้อย แต่มันดูไม่ใหญ่นะ เพราะว่ายางมันดูสูงไง รถมันดูสูง โหดจัด